ขอนอบน้อมแด่พระไตรรัตน์อันเป็นที่พึ่งที่ระลึกสูงสุด ขอโอกาสจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ขอโอกาสจากหลวงตาสุริยามหาปัญโย อธิบดีสงฆ์วัดป่าโสมพนัส แล้วก็ขอ นมัสการ กัลยาณมิตรครูบาอาจารย์ของวัดป่าโสมพนัสทุกรูป แล้วก็ขอโอกาสจากพระสังฆาธิการที่ได้มาร่วมปฏิบัติธรรมกัน ในครั้งนี้ทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขสวัสดีจงมีแต่สามเณรและญาติโยมแม่ชีอุบาสกอุบาสิกาทุกท่าน ตัวกระผมเอง พระมหากิตติเนศ อานันโท เจ้าอาวาสวัดน้อยนางหงส์เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบางระจัน ก็ สิ่งแรกเลยที่ตั้งใจมาวัดป่าโสมพนัสเนี่ยมีความท้าทายหลายอย่าง คือจาก กฎระเบียบต่างๆที่ตัว ท่านพระครูประหลัดธนพลเนี่ยบอกมันรู้เลยว่าตึงแน่ แล้วเราเราอ้วน จะสู้ไหวไหมถ้าเดินอย่างเดียว อันนี้คือเป็นข้อกังวลมาตั้งแต่ จะมาถึงที่นี่แล้วพอบอกว่าเดินอย่างเดียวก็กังวล แล้วพอมาถึงที่วัดเห็นตาราง การปฏิบัติธรรมแล้วอือหือ แน่น นะเรียกได้ว่าช่วงเวลาพักเนี่ย เออหนึ่งชั่วโมงเราบริหารทัน ปรากฏว่าพอมาอยู่จริงๆวันที่สามเองน่าจะเห็นผลเลย นะ ห้าโมงครึ่งตีละครังเดินจงกรมหมู่แล้วตอนเย็นกวดไม่ทันต่อท้ายแถวเลย เลยรู้เลยว่าอืมความไม่แน่นอนของที่นี่คือ ความไม่แน่นอนเอ้ยความแน่นอนจริงๆคือเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องบริหารตัวเองใหม่ จากจากที่เราช้าตรงไหนเราก็ต้องรีบ แล้วก็ เอ่อเรื่องนอนอันนี้ก็จะมีปัญหาผมจะมีปัญหาเรื่องนอนก็เลยมารู้เลยว่าเออเราติดตัวขี้เกียจ คือถ้าเลยเวลาปั๊บเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงเมื่อคืนวันสุดท้ายผมก็ยัง มีสติรู้ โทสะไม่ทัน มันก็จะเกิดอารมณ์หงุดหงิด ทุกที เนี่ยก็จะรู้เลยว่าเออเราคงติดตัวขี้เกียจแล้วแล้วมันก็นำเราไปสู่โทสะ อย่างอย่างที่เรากำหนดไม่ทัน แล้วอีกสิ่งหนึ่งเลยที่ที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนที่ วันที่สาม คือเรื่องของการขบฉัน หลวงตาท่าน เทศสอนว่า ฉันน่ะก็เลือกสักอย่างเดียวก็พอเสียเวลาช้าคนอื่นเขาตักรอเออเราก็เออ เออเราตักสองอย่างสามอย่าง มันมีเยอะเราก็อยากจะตักเยอะก็เออไม่เอาลองตักอย่างเดียวแล้วก็ตัก ไอ้สิ่งที่เราไม่อยากฉันก็คือเลือกเฉพาะผัก หมูคือถ้าติดมาก็คือนั่นก็สักแต่ว่าเออเขาติดมา พยายามจะฉันแต่ผักข้าวเนี่ยเรียกได้ว่า เหลือครึ่งทัพพี มันได้อานิสงส์อย่างเห็นได้ชัดเลย คือวันที่ห้าผมก็เห็นตัวง่วงแล้ว พอเข้าวันที่ห้าเนี่ย จะเดินเช้าหรือจะเดินบ่ายก็ตาม มันจะมีความขมุกขมัวขึ้นมาที่หลังคอ แล้วมันก็จะไหลเข้ามาที่ดวงตา อ่า ตอนนั้นน่ะน่าจะเป็นลักษณะของสติมันคงยังมีกำลังอยู่ กระพริบตาสองทีสามทีเนี่ย มันก็จะโล่ง นะโล่ง แล้วจากนั้นก็จะอยู่ได้ในช่วงเดินจงกรมในเวลาที่เหลือ มันก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างตามที่หลวงตาท่านได้เทศสอนว่าถ้าเราดับง่วงได้ มันจะทำให้ก้าวหน้าเห็นอย่างอื่นมากขึ้น ก็ ก็ได้เห็นมากขึ้น แต่ตัวง่วงเนี่ยมัน มันเขาเรียกอะไร เขามีพัฒนาการ จากตอนแรกเราดับเขาได้ง่ายๆ พอผ่านมาช่วงเข้าวันที่แปด เก้า สิบ เขาก็เริ่มต้องทำให้เราขยับตัวมากขึ้น ต้องเปลี่ยนมาเป็นการยืดเหยียดร่างกายบริหาร จะดับด้วยกระพริบตาเนี่ย เอาไม่อยู่แล้ว แล้วอย่างเมื่อวานนี้คือ โอ้โห ชัดเจนเลย ฉันมื้อเดียว เราก็เติมไม่เยอะนะ เข้าข้างตัวเองนิดนึง เติมไม่เยอะ เติมฟักทองไปสักทัพพีหนึ่ง แล้วก็มีผัดผักหน่อย ก็เป็นสองกับข้าวสองอย่าง ปรากฏว่าผมง่วงอยู่สามชั่วโมง ก็ ก็ไม่ มัน มัน มันง่วงแบบที่ไม่เคยเป็นมาเลยตั้งแต่สิบวันกว่าที่ผ่านมา คือง่วงแบบเดินไปก็เซจะออกลู่นอกลู่จงกรมไปชนต้นไม้ เดินเดินอยู่เข่าทรุด เกือบจะลงไปนั่งกับพื้น เราก็เกิดอะไรขึ้น มันทำไมง่วงขนาดนี้ เอาเดินเดินอยู่หยุดโยกเยกโยกเยก ก็ขอบคุณ ครูบาอู ท่านเป็นพระพี่เลี้ยงอยู่ ท่านก็จะส่งสัญญาณตบมือบ้าง ทำเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บให้เราได้รู้สึกตัวบ้าง ก็เลยรอดจากเช้าเมื่อวานนี้มาได้ แต่พอผ่านแล้วเนี่ย จากที่เหลือตรงนั้นอีก สี่ห้าชั่วโมงเนี่ย ประมาณบ่ายโมงเนี่ย มัน มันหลุด แต่ตั้งแต่ตอนนั้น สิบโมง สิบเอ็ดโมง เที่ยง โอ้ สี่ชั่วโมงเลยเนี่ย บ่ายโมงเนี่ย ง่วง ง่วงมาก ง่วงมากๆเลย เนี่ย อันนี้ก็ ก็ได้เห็นเลยว่า เออ เรา เราสู้ง่วงได้ก็จริง แต่มัน มันไม่ได้แน่นอน เราสู้ได้ เรากินเหมือนเดิม เพิ่มนิดหน่อย เข้าข้างตัวเองอีก ก็สู้ไม่ได้ เขามาแบบ โอ้ หนักหน่วง ทั้งๆที่เป็นวันท้ายแล้วนะ ทั้งๆที่ เออ เราน่าจะผ่านเขาไปได้ แต่ก็ไม่ได้ อันนี้ อันนี้ส่วนหนึ่ง ต่อมาในการปฏิบัติเองก็ได้รู้เลยว่า เออ เรายังมี อัตตาคือความห่วงตัวเองเยอะอย่างหลายครั้ง บางทีก็ไปคุยกับ พักใกล้ๆกับหลวงปู่รองก็จะบ่นเรื่องปวดนู่นปวดนี่ให้หลวงปู่รองท่านฟังหลวงปู่รองบอกทะลุไปเลยไม่ต้องไปสนมัน เพราะว่าผมเท้าจะแตกเดินจนผนังฝ่าเท้าเนี่ยมันบาง แล้วเราจับแล้วเนี่ยมันเหมือนว่าบางกว่ากระดาษ วันนั้น กะ จะเอาให้ชนะ นั่นแหละแพ้อัตตาอุ้ยเดี๋ยวมันแตกขึ้นมาอีกตั้งสี่ห้าวันเราจะไปคิดอีกแล้วกังวลไปล่วงหน้าอย่างอาจารย์อ้ำท่านบอกว่ากลัวล่วงหน้าอีกแล้วขยันกลัวอันนี้มันก็ติดมาอีกตัวหนึ่งอีกบอกเออเรากลัวล่วงหน้าไปจริงๆ ตัดไม่ขาดต่อมาพอมาฟัง โยมแม่ชีนโมพูดถึงเรื่องนั่งอันนี้ก็เห็นเลย ได้ อาจารย์บอยที่ได้กระตุกสติคืนกลับมาเพราะว่ามันก็กลายเป็นว่าเอาคำของแม่ชีนโมว่านั่งสิก็ได้ไปเข้าข้างตัวเองเพราะเราอ่ะขี้เกียจเดิน เราขี้เกียจเดินวันนั้นก็เลย จริงๆก็ดื้อกับอาจารย์บอยมาวันหนึ่งแล้วคือไม่เดินนั่งมาวันหนึ่งแล้วพออีกวันหนึ่งท่านอาจารย์บอยก็เข้ามาเตือน บอกว่า พระอาจารย์ไม่เดินหน่อยเหรอเออเราก็เนะอ้างนู่นอ้างนี่อะไรเงี้ยท่านอาจารย์บอยท่านก็เตือนสติว่า หลวงตาท่านจะสอนเสมอว่าคนฉลาดจะ หงายของที่คว่ำ ขึ้นเสมอเออนั่งพิจารณาอยู่พักหนึ่งก็ว่า อืม ถ้าเราไม่หงาย เราก็ไม่ชนะ และเราก็จะติดอยู่อย่างเนี้ยก็คือมันมันก็ติดไอ้ตัวอ้างตัวเนี้ย อัตตาของเราไปเรื่อยๆ ก็เลยรู้สึกว่า เอาเดินก็เดิน จากนั้นมาก็คือเดินจนเท้าแตกแตกก็ปล่อยมัน ตอนแรกก็แปะพลาสเตอร์อยู่หลังๆก็ไม่แปะแล้ว เพราะว่ามันก็มันก็ต้องแตกเพราะแปะไปมันก็แตกอยู่ดีก็เลยไม่แปะแล้วก็มันก็เลยได้เห็น เวทนา เพราะว่าหลวงตาท่านได้มาให้อารมณ์ ในช่วงแรกประมาณวันที่ห้าหลวงตาท่านมาแล้วท่านก็ให้อารมณ์ว่า พยายาม แยกสติกับเวทนาออก ให้สติชัดๆช่วงนั้นอ่ะก็ก็ฝึกดูเพราะว่าหลวงตาท่านน่าจะเห็นว่าตัวกับผมเองเนี่ยเวลาถ้านั่งฟังบรรยายเนี่ยช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยจะเป็นคนที่เปลี่ยนท่าบ่อย เมื่อยปุ๊บเปลี่ยนเมื่อยปุ๊บเปลี่ยนเจ็บหน่อยเปลี่ยนพลิกอยู่ตลอดเวลา ก็ ก็เลยคิดว่าเออหลวงตาท่านคงอยากให้ฝึกอดทนเพราะว่า ฟังอาจารย์มหาดิเรกมาท่านอาจารย์มหาดิเรกท่านบอกว่า พลิกได้ทุกห้านาทีแหละเปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆเราก็ติดตรงนั้นเอาเอามาเข้าข้างตัวเองอีกว่าเอ้ยทำได้แต่พอหลวงตาท่านมาให้อย่างนี้ก็เลยลองลองดูก็นั่งได้นานขึ้นตอนนี้ผมถ้านั่งพับเพียบเนี่ย จะจะนั่งได้มากกว่าสี่สิบห้านาทีแล้วแต่แต่จะมีขยับบ้างคือ มันจะเป็นเหน็บชาก็เลยต้องขยับให้เลือดมันไหลบ้างก็แต่จะยังไม่เปลี่ยนท่าจะพอสี่สิบห้านาทีมันปวดทนไม่ไหวนึงถึงจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งอันนี้ก็ก็เห็นเลยว่าเออถ้าเราเราสู้กับเวทนาจริงๆมันจะทำได้ อ่าอย่างที่หลวงตาท่านพูดเมื่อเมื่อคืนด้วยว่า ฝืน ถึงฟื้น อันเนี้ย ก็ยังยังอยู่ในใจอยู่ว่าเออเรา เรายังไม่ได้ทำปู่รองท่านก็บอกว่าก็ทะลุไปเลยตี้เดินไปเลยทั้งวันไม่ต้อง หยุดเจ็บก็ดูมัน ก็ไม่กล้าอีก อันนี้ก็ก็เลยเออติดอยู่ในใจว่าเออทำไมมันมันเป็นเวทีที่ให้เราลองจน จนเราเองก็ยังข้ามไม่ผ่าน วันสุดท้ายก็ ทำไม่ได้สุดท้ายมันก็ติดอยู่ในใจอีกแหละว่าเออทำไมเราเราไม่ไม่ฝืนเพื่อให้ฟื้นเพราะถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบ การมาครั้งนี้เนี่ยก็เอ่อ เคยได้ฝึกแล้วเมื่อยี่สิบปีก่อนก็ด้วยพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมวชิรกวีเนี่ยท่าน สอนผมมาตั้งแต่ผมบวชใหม่ๆว่าให้เข้ามาลองเจริญสติ หลวงพ่อเทียนดูเพราะถ้าจะเรียนบาลีต้องฝึก ตอนนั้นเองผมก็ต่อต้าน มาฝึกเนี่ย สามวันไม่ยกมือเลย แต่นั่งอยู่ต่อหน้าหลวงพ่อมารู้ทีหลังว่าท่านชื่อหลวงพ่อคำเขียน หลวงพ่อคำเขียนเนี่ยท่านจะนั่ง นั่งเฉยๆเหมือนกันแต่ท่านจะเอานิ้วโป้ง หมุนควง อย่างนี้ ตัวผมเองก็นั่งมองท่านก็ไม่ยกมือจนวันที่สามช่วงบ่ายแล้วหลวงพ่อท่านก็ถามว่า ไม่ปฏิบัติหรอ ผมก็บอกว่า ปฏิบัติอยู่ครับแต่นั่งลืมตานะแต่เราก็กำหนดลมหายใจแบบเดิมที่เราเคยฝึกหลวงพ่อคำเขียนก็บอก แล้วรู้อะไรหรือยัง ก็บอก อืม เราก็ไม่ตอบหลวงพ่อท่านก็ถามอีกคำหนึ่งว่า แล้วทำไมไม่ฝึก ก็ย้อนหลวงพ่อว่า หลวงพ่อยังไม่ยกมือเลย หลวงพ่อท่านก็บอก อืมดูดีๆเออก็มองเออหลวงท่านทำอย่างหลวงพ่อทำอย่างนี้อยู่แล้วหลวงพ่อก็บอกว่าเนี่ย มันก็คือรู้ตัว พิสูจน์สิ ที่เหลือจากนั้นอีกประมาณ เจ็ดวันจำไม่ได้ว่าตอนนั้นกี่คอร์สกี่วัน ผมก็เลยลองแต่ว่ามันเป็นคอร์สแรกที่ที่ได้ปฏิบัติตอนนั้นไม่รู้เรื่องอะไร ก็แต่ว่าหลวงพ่อคำเขียนนั่นแหละท่านพูดเย็นมาก แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเออ มันมันมันทำให้เราลองยกมือดูแล้วมาได้ฝึกอีกครั้งก็คือเมื่อยี่สิบปีที่แล้วก็ก็เห็นความต่างเลยว่าที่ที่คำที่หลวงหลวงตาท่านว่าเนี่ยฝืนถึงจะฟื้นยี่สิบปีที่แล้ว ตอนนั้นน่ะผมฝืนทุกอย่าง ทวนกระแสทุกอย่าง ทำตามครูบาอาจารย์ท่านสอนทุกอย่างอาจารย์กสิณสอนว่าเคี้ยวก็ให้รู้กลืนก็ให้รู้ถ่ายก็ให้รู้ ทวนขี้เกียจก็ต้องตื่นมาเบื่อก็ทำเมื่อยก็ทำเราทวนทุกอย่างตอนนั้นมันก็ได้สภาวะอะไรหลายอย่าง แล้วมันก็ เห็นผลแต่พอมายี่สิบปีให้หลังเห็นเลยว่าเรามี อัตตามี กิเลสหนามากขึ้น มันก็ทำให้เราไม่กล้าฝืน มันก็เลยเป็นเป็นเป็นข้อเปรียบเทียบได้จากสิ่งที่ที่ที่ได้ปฏิบัติมาแต่ที่วัดป่าโสมพนัสเนี่ย สิ่งที่ทำให้ผมเห็นอย่างหนึ่งเลยก็คือ วันนั้นเดิน หลังจากส่งอารมณ์อาจารย์บอยแล้วเนี่ย ก็ก็ฝืนเดินเพราะว่ามันมันปวดเท้ามากแล้วก็เดินไป เดินไปแบบไม่ได้คิดอะไรแล้วเพราะว่ามันอีกประมาณชั่วโมงครึ่งก็จะหมดเวลา ก็ก็เดิน จากเดินขยเยกขยเยกอยู่ มันเหมือนตัวรู้มันมันเริ่ม ติดเท้า มันก็เลยเดินไปแบบเอ๊ะ เหมือนเราก้าวธรรมดาแล้วอ่ะแล้วแล้วไอ้ไอ้ไอ้เรารู้อยู่กับอะไรเนี่ยก็รู้อยู่กับเท้า แต่อาการปวดเนี่ย มันกลายเป็นเหลือเพียงแค่ตุบๆตรงบริเวณฝ่าเท้าที่บางเนี่ยปกติเคยเดินแล้วมันจะเจ็บจี๊ดๆเนี่ยมันก็เหลือตุบ ส้นเท้าที่มันปวดเวลาลงส้นเท้ามันก็เหลืออาการแค่ตุบ น่องที่ตึงมันก็เหลืออาการแค่ตุบ เราก็เออ อ่ะแล้วเราเดินปกติอ่ะแล้วมันตุบ มันก็เลยได้เห็นว่าโอ้ นี่ไงล่ะที่ที่หลวงตาบอกว่าให้แยกสติกับเวทนาออก มันก็เลยเออเย็นวันนั้นก็ไปถามปู่รองปู่รองบอกว่าเอ้ยสติเริ่มมาแล้วแต่มานิดนึงมาครึ่งนึงเพราะว่าผมรู้แค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองหลังจากนั้นก็เดินขยเยกขยเยกเหมือนเดิม มันก็เลยเออทำให้เรารู้สึกว่าเออถ้าเราตั้งใจ จริงๆแล้วเรากำหนดรู้เอาตัวรู้ให้ชัดเนี่ยแล้วเรากล้าฝืนมันมันจะทำให้เราอะ ทำได้ นะแต่ว่ามันก็ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอ่อเข้มแข็งแค่ไหนศรัทธามากแค่ไหนวิริยะความเพียรเราจะบากบั่นได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้คือในสิ่งที่ที่ที่ผมได้ในการปฏิบัติสิบกว่าวันที่ผ่านมาแล้วมันก็จะมีเอ่อ เรื่องของผ่านง่วงไปแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกิดเลยก็คือเอ่อตัว นิวรณ์อื่น เข้ามาให้เห็นมากขึ้น กามฉันทะเนี่ยมันจะเข้ามาในความคิดเนี่ย มาเยอะ จะติดชอบนู่นชอบนี่นึกถึงนู่นนี่นั่นตามที่เรา อ่าชอบเหมือนกับ ท่านท็อป ออกไปเดี๋ยวจะกินนู่นกินนี่เหมือนกันเด๊ะ เดือนกันเลยมันแล้วแต่ว่าพอรู้ปุ๊บเราก็ ต้องดับ อ่ารู้แล้วก็ดับรู้แล้วก็ดับเรื่องอื่นจะยังดับง่ายโทสะมีเข้ามาก็ดับได้แต่มันมีอยู่เรื่องนึงที่ ติดยาวนานก็เลยรู้เลยแล้วก็เห็นแล้วว่าล่องของกิเลสของเราเนี่ยมันน่าจะไปในเส้นทางนี้ก่อนแล้ว เพราะว่าถ้าผมติดหลงเข้าไปมันจะเพลินอยู่เนี่ย นานสุดตอนนั้นกับ อาจารย์บอยสิบนาทีตอนที่อาจารย์บอยมาคุมเนี่ยติดอยู่สิบนาที เลยเลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นเส้นทางล่องของเราแล้วว่าถ้าเราจะรื้อต้องรื้อตรงนี้ก่อนเพราะว่าล่องอื่นเนี่ยมาปุ๊บเราก็ดับได้เราก็กลับมารู้มากลับมารู้กลับมารู้จนเมื่อเมื่อวานนี้หลวงตาท่านก็มา สอบอารมณ์ ท่านก็ก็รายงานให้ท่านฟังนี่แหละเรื่องของอาการที่เรายังมีความคิดฟุ้งซ่านแต่มันน้อยเรื่องแล้วน้อยเรื่องแต่ว่ามัน มันดับได้บางเรื่องมันจะติดยาวหลวงตาท่านก็ ให้อุบายมาว่า อย่าไปอยู่กับเขานานรู้ให้เร็ว เหมือนกับเอาสุ่มไปครอบไก่ไว้ เนี่ย ก็นั่งพิจารณาอยู่เดินพิจารณาอยู่พักเอาสุ่มไปครอบไก่ เอาสุ่มไปครอบไก่ ก็ยังตีไม่แตกอยู่นะครับว่า คือคือหมายความว่ายังไงคือให้เราดูความคิดแบบ เอาสุ่มไปครอบไก่ใช่ไหมเอาสติเหมือนเป็นสุ่มไปคุมไอ้ความคิดที่เป็นไก่อย่างนั้นน่าจะถูกต้องหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องกลับไป ฝึกทบทวนให้มันเห็นเองว่าที่หลวงตาท่านให้ปริศนาธรรมมาเนี่ยเราจะเกิดปัญญา จากคำแนะนำ ขององค์หลวงตาไหมอันนี้ก็ก็รู้สึกว่าการปฏิบัติเนี่ย ดีมากๆแล้วก็เราก็ได้ สิ่งหนึ่งเลยก็คือได้ต่อยอด สติเดิมที่เราทิ้งไปตั้งยี่สิบปีแล้วก็อย่างที่วันนั้นที่ผมถาม โยมแม่ชีนโมเนี่ยเพราะว่ามัน เรียกได้ว่าเป็นเป็นสภาวะที่ได้เหมือนเหมือนกันแล้วก็เป็นความไม่รู้เหมือนเหมือนกันก็เลยมีข้อสงสัยแล้วก็ถามซึ่งโยมแม่ชีนโมก็ตอบมาว่าสติที่ถูกฝึกแล้วเนี่ย ยังไงอ่ะเขาจะมีเชื้ออยู่เป็นฐานแต่เพียงแค่ว่าถ้าเราไม่ได้ต่อเนื่อง ไม่ได้พัฒนาเขาไม่ได้รักษาเขาไว้ เขาก็จะคืนกลับไปแต่เมื่อใดก็ตามที่เรากลับมาฝึกอีก แล้ว ทำให้ต่อเนื่อง รักษาเขาไว้มันก็จะทำให้เขากลับคืนเข้ามามีกำลังได้เหมือนเดิมอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็น มันเป็นแบบนั้นจริงๆเพราะว่าจากที่ปฏิบัติที่วัดถ้ำเนี่ยห้าวันเนี่ยผมก็ได้อาการยกมือแบบ อัตโนมัติคืนกลับมาอ่าแล้วก็ในการปฏิบัติที่นี่เนี่ยสิ่งที่ได้เห็นชัดๆเลยก็คือหากเป็นการนั่งสร้างจังหวะ ผมจะสามารถนั่งสร้างจังหวะได้ตลอดทั้งช่วงบรรยายเช้าบรรยายค่ำ โดยที่จะแทบไม่มีความคิดอะไรมาแทรก จะรู้อยู่ที่มือและจะรู้อยู่ที่เสียงของผู้ที่บรรยาย อันนี้แต่ถ้าเป็นการเดิน ยังยังไหลอยู่ ยังมีความคิดไหลเข้ามา แล้วก็เพลินไปกับความคิดอยู่บ้าง ส่วนการปฏิบัตินอกรูปแบบเนี่ย อันนี้คือยึดแล้วก็ติดมาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้ว จะทำทุกครั้งก็คือ กิน ดื่ม แล้วก็ถ่ายอุจจาระปัสสาวะจะรู้ตัว แต่ในนอกรูปแบบอื่นๆเนี่ยยังยังหลุดหลุดอยู่บ้าง และอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นข้อเสียก็คือ มันก็ยังสู้กิเลสคุยไม่ได้ เจอก็ต้องคุยนู่นนี่นั่น ทักทายปราศัยพูดรั่วอย่างที่ว่า มันก็จะรั่วอยู่ตลอดเวลา จนวันนั้นหลวงตาท่านดุ ก็น่าจะเป็นผมนี่แหละ เพราะยืนคุยกับเนนจริงๆ คือวันนั้นน่ะแพ้อำนาจกิเลส เดินมาถึงสุดทางจงกรมหมู่แล้ว ทางซ้ายมือเนี่ยเป็นป่าไผ่ให้ไปเดิน จงกรม ตาก็เห็นแล้วนะ จะเลี้ยวแล้ว กิเลส แวบไปเห็นไม้กวาดที่มือเนน เออไปช่วยเขากวาดก่อนดีกว่า อ้าว สติก็บอกไม่เดินจงกรมเหรอ แล้วไปช่วยเขากวาดก่อน ก็หลุดไปกวาดกันเองก็คุยกันยาวเลย ทีนี้ก็นู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บ อ่ะกวาดเสร็จเรียบร้อย ก็จะลงไปเดิน อ่ะ เดี๋ยวเท้าเปื้อนซ้ายไม่เอาอะเดี๋ยวก็จะฉันเพลแล้ว ก็เดินอยู่บนถนน ก็ จังหวะนั่นเนี่ยพอดีหลวงตาเลี้ยวมา ผมเองละมั้งครับที่ก่อเหตุให้ทุกท่านโดนดุวันที่แปดวันนั้น คือตอนแรกกะว่าคงจะติดอารมณ์หลวงตาทั้งบ่ายแน่เลย แต่ว่าพอไปพิจารณาเออหลวงตาดุตอนเช้านึกว่าจะติดอารมณ์หลวงตา มันมันก็คิดได้ตอนที่เราเคี้ยวข้าว อืมเพราะว่าภาพมันย้อนมาว่าเออไอไอไอเราเลี้ยวซ้ายลงไปนะก็เดินจงกรมแล้วทำไมไม่เลี้ยวไปมันก็นั่งคิดอยู่อย่างเนี้ยแล้วก็ มันก็แวบขึ้นมาว่า ท่านดุกิเลส เนี่ยก็เนี่ยมันกิเลสสติเรามันด้อยเองถ้าสติเรามันใหญ่ มันก็ต้องเอากิเลสอยู่ ก็เท่ากับว่าหลวงตาด่าสติกระตุกเอ้ยด่ากิเลสกระตุกสติเรา และมันก็หลุด จาก อารมณ์ตรงนั้นที่ติดว่าหลวงตาดุเราเราเป็นต้นเหตุให้ทุกคนโดนดุอะไรเงี้ยมันก็คิดเยอะมันก็หลุดแล้วก็วันนั้นทั้งวันก็ เดินได้ดีแล้วมีบางบางบางวันบางคราวเนี่ยกลางคืนเนี่ยถ้านับเนี่ยประมาณสามคืนแต่ไม่ได้ติดต่อกันนะครับจะเป็นบางคืน ที่ที่นอนแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า มันตื่น ไม่ใช่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนาวด้วยนะเพราะว่ายังไม่ใช่วันที่หนาวคือนอนแล้วมัน มันไม่หลับ มันจะ โพลงอยู่ นอนพลิกไปพลิกมามันก็ยังตื่นแต่ว่าเราก็หลับตา แต่มันก็นิ่งๆแต่มันไม่หลับ เช้ามาก็ไม่ได้เพลียมีมีมีอยู่เป็นอยู่สามสามครั้งสามครั้งก็พระอาจารย์ ก๊อตท่านก็บอกว่าเนี่ยเป็นสภาวะตื่นโพลง ผมก็ไม่รู้หรอกก็บอกว่ามันนอนไม่หลับอยู่สามคืน ก็ก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าอย่างนั้นเราเรา เรามาที่วัดป่าโสมพนัสในครั้งนี้ก็ได้ อะไรไปเยอะ ต่อยอดในสิ่งที่เราทิ้งไปนานยี่สิบปีก็กลับฟื้นคืนเข้ามาแต่ก็ด้วย หลายๆอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปจากตอนนั้นยี่สิบปีที่เราเป็นเด็ก เราไม่ได้มีอะไรคิดมากมันก็ทำให้เราสู้ไปตามที่ครูบาอาจารย์สอนแต่พอยี่สิบปีให้หลังก็จะเห็นเลยว่าถ้าเรามีอัตตาสูงเท่าไหร่ มันจะพัฒนาตนเองให้ปฏิบัติธรรมไม่ก้าวหน้า เท่านั้นถ้าเราเอาอัตตาออกทุบกำแพงได้เหมือนเหมือนผมยังนึกถึงตอนนั้นที่หลวงพ่อคำเขียนให้ผมทุบกำแพงลองยกมือดูเนี่ยว่าพิสูจน์สิแล้วจะรู้ ผมเอากำแพงนั้นออกได้มันก็เลยทำให้เรา กล้าที่จะปฏิบัติธรรมเจริญสติ ในแบบเคลื่อนไหวของหลวงพ่อเทียนแล้วก็พัฒนาขึ้นมาได้อย่างครั้งนี้ก็ได้อะไรมากขึ้นอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีที่ตัวผมได้ประสบนะครับก็สุดท้ายก็ ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาของพระเดชพระคุณเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมวชิรกวีที่พระเดชพระคุณท่านเนี่ยเมตตาผู้ใต้บังคับบัญชาลูกศิษย์ของท่าน ทุกทุกรูปทุกคน อย่างตัวกับผมเองเนี่ยบวชใหม่ๆท่านก็บอกแล้วให้ปฏิบัติธรรมยกมือ แล้วตอนนั้นก็ได้สภาวะธรรม ได้รู้รูปนามแต่ก็ด้วยความที่เป็นเด็ก ไม่รู้ ว่าตัวเองได้สภาวะอะไรแล้วก็รักษาไม่เป็น ไม่เห็นคุณค่า ที่จะเก็บไว้ให้เอามาใช้ประโยชน์กับตัวเอง ผ่านมา ยี่สิบ ปีพระเดชพระคุณก็ยังมีปฏิปทาเหมือนเดิมคือยังให้ลูกศิษย์ผู้ใต้บังคับบัญชามาเดินในเส้นทางแห่งอริยบุคคลแถมยัง มีปฏิปทาที่แน่วแน่มั่นคงมากกว่าเดิมด้วยอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณในเมตตาพระเดชพระคุณที่ ทำให้เราทุกคนได้มาเห็นในเส้นทางแห่งอริยมรรคในครั้งนี้กราบขอบพระคุณในเมตตาองค์หลวงตาสุริยามหาปัญโยแม้ท่านจะ สุขภาพไม่แข็งแรงแล้วมามีไข้หวัดด้วยแต่หลวงตาเองนั้นก็ยังคงมายืน บรรยายธรรม มาแสดงธรรมให้เรา ให้ญาติโยมผู้ที่ต้องการปฏิบัติให้พ้นทุกข์ด้วยปฏิปทาของท่านว่าอยากให้ทุกคนพ้นทุกข์ และได้แนวทางในการไปปฏิบัติ ท่านน่ะก็เทศทั้งทั้งที่ป่วย ก็ยังทำหน้าที่ด้วยความเป็น จิตเมตตาโดยธรรมเปี่ยมเต็มแท้อันนี้เราก็ได้ธรรมะขององค์หลวงตาไป หลายอย่างหลายข้อเป็นกำลังใจมากยิ่งขึ้นก็กราบขอบพระคุณองค์หลวงตาในครั้งนี้ด้วยแล้วก็กราบขอบพระคุณ อนุโมทนากับกัลยาณมิตรไม่ว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ของวัดป่าโสมพนัสโยมแม่ชีที่อำนวยความสะดวกทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งเทศแสดงธรรมให้กำลังใจให้ข้อคิดให้วิธีการในการแก้ไขแก้อารมณ์ ทำให้ผ่านอารมณ์ในบางอารมณ์ได้ เพราะท่านมีประสบการณ์บางครั้งเราฟังเนี่ยอาจจะยังไม่เข้าใจก็พึงรู้ไว้ว่าเรายังมีสติไม่ถึงธรรมตรงนั้นแต่ถ้าตรงไหนที่เมื่อใดก็ตามที่เราปฏิบัติไปแล้วสิ่งที่เราได้ฟังไว้เนี่ย มันจะไปฉุกเป็นตัวสติที่จะเตือนเราขึ้นมาว่าแก้อย่างนี้สิไปอย่างนั้นสิ จะช่วยเราได้อันนี้ก็ต้อง ขอบคุณ กัลยาณมิตรทุกท่านของวัดป่าโสมพนัสไม่ว่าจะเป็นการให้ธรรมะการช่วยเหลืออุปถัมภ์เอื้อเฟื้อเตรียมสถานที่ทุกอย่างอันนี้ก็กราบขอบพระคุณไว้อย่างสูงแล้วก็สุดท้ายก็คือ ขอบคุณวัดป่าโสมพนัสแห่งนี้ ที่ได้สอน จากปฏิปทาขององค์หลวงตาเพราะว่ามันมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งหลายครั้งตั้งแต่ที่เรียนมาว่านิสัยสี่คืออยู่โคนไม้เที่ยวบิณฑบาตนุ่งห่มผ้าบังสุกุลและฉันยาดองด้วยน้ำมูดเน่าเนี่ยแต่ตั้งแต่ผมบวชมาก็ไม่เคย ได้สัมผัส มาได้สัมผัสก็ที่วัดป่าโสมพนัสแห่งนี้ เรือนว่างก็คือว่างจริงๆไม่มีอะไรเลยมีแค่เพียงทางเดินจงกรมให้เราได้ปฏิบัติธรรม อยู่โดยนุ่งห่มผ้าบังสุกุล ก็ผ้าบังสุกุลจริงๆ แล้วเราก็มาประสบ กับ ความหนาวทำให้ได้เห็นว่าเออ ผ้าสามผืนเนี่ยถ้าใช้ดีๆ พอแล้ว ก็เพียงพอแล้ว แล้วก็บิณฑบาตอาหารที่นี่สมบูรณ์มากรสชาติอร่อยมาก แต่ หากเราจะ ใช้บิณฑบาตเพื่อเป็นนิสัยในการปฏิบัติธรรมนั้นประมาณกำมือหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ ไม่ไม่ได้ได้รับการฝึกฝนมาก็เห็นเลยว่าเราอยู่ได้ด้วยอาหารบิณฑบาตเพียงมื้อหนึ่ง แล้วก็คิลานเภสัชก็เห็นเลยว่า เรามีสถานการณ์โควิด แต่องค์หลวงตาก็ไม่ให้เราฉันยาอะไรพิสดารก็เท่านี้เพื่อรักษาอาการอาพาธตามอาการ ไม่ให้เราไปอุปทานเกิดว่าจะต้องกินยานู่นยานี้สุดท้าย บรรเทาโรคเพื่อต้องการไม่ให้เกิดทุกขเวทนาอันเกิดจากอาพาธเท่านั้น นี่ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้เลยว่าการสร้างนิสัย มันมันเป็นแบบนี้ไม่ใช่เป็นเพียงการแค่อ่านตามตำราแล้วก็บอกสอนกันเป็นคำพูดมันก็ทำให้รู้สึกว่ามันมัน ซาบซึ้งในใจว่าเออนี่คือนิสัยสี่ที่ ที่อุปัชฌาย์ให้เราไว้แต่เราไม่เคยได้สัมผัสก็ต้อง อ่ากราบขอบพระคุณแล้วสุดท้ายเลยก็คืออ่าสิ่งที่ได้เรียนรู้จากที่นี่เลยก็คืออาวุธสำคัญในการที่จะก้าวสู่บนเส้นทางอริยมรรค มีเพียงอย่างเดียวคือความรู้สึกตัว กราบขอบพระคุณครับ
สาธุ